แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นจะอยู่ที่วันมูฮัมหมัดนอมทาครับ วันมูฮัมหมัดนอมทาเมื่อได้รับหนังสือท้วงติงจาก ราชทัณฑ์จากกระทรวงยุติธรรมแล้วจะตัดสินเรื่องนี้อย่างไร เป็นอำนาจและเป็นดุลพินิจของ วันมูฮัมหมัดนอมทาครับ ถามว่าราชทัณฑ์ก็เคยมาให้ข้อมูลกรรมาธิการชุดนี้ ทำไมวันนี้จึงเพิ่งนึกได้ว่าให้กรรมาธิการชุดนี้ไม่มีอำนาจอันนี้ก็เป็นพิรุธที่น่าสงสัยอีกว่าราชทัณฑ์ถูกใครใช้เป็นเครื่องมือหักล้างกับกรรมาธิการชุดนี้หรือไม่ เพราะอะไรท่านผู้ชมครับ เพราะชัดเจนแล้วว่ากรรมาธิการมีอำนาจ ที่จะเข้าถึงสิ่งที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้และจะกระชากหน้ากากทั้งผู้ป่วยจริงผู้ป่วยทิพย์หมอเก๊หมอปลอม หมอทรยศวิชาชีพ รวมไปถึงพยาบาลผบ.เรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายทักษิณชินวัตร เพราะกรรมาธิการชุดนี้มีอำนาจที่จะเรียกเวชระเบียน มาดูครับ ตอนตอนแรกๆพยายามกันตัวเองด้วยคำว่าสิทธิผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยไม่ให้เปิดเผยก็เปิดเผยไม่ได้ ลืมไปว่านี่เป็นกระบวนการตรวจสอบ ไม่ใช่เรื่องป้าข้างบ้านเดินข้ามรั้วมาเสือกมาสอบถามไม่ใช่ฮะ แต่เป็นเรื่องการตรวจสอบ และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เขียนไว้ชัดเจนว่าไม่บังคับใช้กับการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรหรือกรรมาธิการของวุฒิสภาครับ ไอ้ตรงนี้แหละมันกลายเป็นว่าไม่สามารถซ่อนเร้นเวชระเบียนอีกต่อไปได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันไหนอีประธานชื่อโรมรังสิมันต์โรมมันจะคึกใช้อำนาจและขอ ตอนนี้มันแบบว่าลำไหว้ครูโชว์อยู่ยังไม่ชก แต่เกิดวันหนึ่งมันชก มันใช้อำนาจนี้ขอมันเลี่ยงไม่ได้ไง ดังนั้น ไม่รู้ใคร อยู่ๆก็ผลักราชทัณฑ์ออกมาว่ามึงแถลงซิว่ามันไม่มีอำนาจ มันเป็นกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะโว้ย กิจการชายแดนไทยนะโว้ย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปนะโว้ย ยุทธศาสตร์ชาติเขียนอยู่แล้วแล้วก็ติดตามแค่นั้นว่าไม่เป็นไปตามยุทธศาสตร์หรือเป็นไปตามยุทธศาสตร์ การปฏิรูปประเทศก็มีนิยามชัดเจน เพราะฉะนั้นรังสิมันต์โรมกำลังจะพลาดให้แก่ไอ้โม่ง ที่อยู่เบื้องหลังราชทัณฑ์ ถามว่าสะใจไหมไม่ได้สะใจเสียดาย เสียดายโอกาสและศักยภาพของกรรมการชุดนี้ที่พอนึกได้ว่ากูต้องทำงานมันทำงานดี แต่มันรอเสียจนแบบว่าแตกคอกันแล้วมันถึงเพิ่งจะเริ่มทำงานอันนี้ที่แย่ ก็รอดูครับว่าวันมูฮัมหมัดนอมทาจะตัดสินเรื่องนี้อย่างไร ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องประเมินกันต่อไปก็คือว่าแล้วเราไว้ใจวันมูฮัมหมัดนอมทาได้หรือไม่ วันมูฮัมหมัดนอมทามาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาโดยไม่มีสิทธิ์ จำได้ไหม ในเวลานั้น พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และมีพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมด้วย ในเวลาต่อมาโหวตพิธาไม่ผ่านโหวตพิธาครั้งที่สองมติบอกว่าทำซ้ำไม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกัน ทีนี้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อพิธาเป็นนายกไว้คนเดียวพอโหวตพิธาต่อไปไม่ได้อีกแล้วก็เลยหมดสิทธิ์ สิทธิก็กระโดดมาเป็นของพรรคเพื่อไทย เวลานั้นก็เถียงกัน ว่าเอ๊ะ ประธาน รัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องเป็นโควต้าของก้าวไกลหรือของเพื่อไทย อีเพื่อไทยก็จะเอาอีกก้าวไกลก็จะไม่ให้ ก้าวไกลจะเอาทั้งเก้าอี้นายกทั้งเก้าอี้ประธานสภา มันก็ยื้อกันอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็หาทางออกด้วยการอ่ะเราไม่ต้องทะเลาะกันไปเอาคนอื่นมาเป็นก็แล้วกัน แล้วคนของเธอกับคนของฉันก็เข้าไปเป็นรองประธานสภาก็แล้วกันตามนี้นะ ส้มมันจึงไปหล่นที่วันมูฮัมหมัดนอมัทาซึ่งข่าวว่าชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นคนไปเจรจา และเพื่อไทยก็เห็นว่าเป็นวันนอ ก็ไม่ขวาง วันนอจึงได้สมบัตินี้มานั่งอยู่ไงฮะ และเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาจนวันนี้ เคยมีข่าว เมื่อ จะเปลี่ยนนายกจากเศรษฐาเป็นอุ๊งอิ๊ง ว่าก็ควรจะเปลี่ยนตำแหน่งประธานสภาด้วยนะ มีข่าวว่ามีการกดดันให้วันนอลาออก วันนอแถลงเลยไม่ออก นี่คือวันนอ วันนอผู้ซึ่ง เกี่ยวดองสัมพันธ์ทั้งกับส้ม และกับแดง ครั้งนี้มันคือศึกของส้มกับแดงสู้กัน หลังจาก สีส้มผิดหวังจากเรื่องนิรโทษกรรม ที่สีแดงมันกลับลำไปเข้ากับพวกพรรคร่วมว่าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งศูนย์ อีส้มเหวอเลยแบบว่าอ้าว ไม่ตรงปก ไอ้ห่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีหว่า จึงเริ่มเล่นงาน แบบเบาๆนะ เริ่มมีการขุดเรื่องคดีตากใบขึ้นมา เล่นงานพรรคเพื่อไทย ว่าพลเอกพิสารอยู่ที่ไหนคดีจะหมดอายุความแล้ว โอระสำระสายเอาเรื่องนะครับ ถึงขั้นกดดันให้พลเอกพิสาร ลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อ และส้มก็เลยหล่นใส่ก่อแก้วพิกุลทองไง แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเมื่อวานนี้รวยรวยนะฮะ รวยทีเดียว วันนอจะเข้าข้างใครอ่ะ ผมเชื่อว่าไอ้โม่งที่อยู่หลังราชทัณฑ์สีแดง ต้องเป็นคนคิดให้ว่าแถลงประเด็นนี้ แล้วดูซิว่ามันจะว่ายังไงแล้วส่งเรื่องให้วันนอเลย วันนอผู้ซึ่งแก้มก้นซ้ายสีส้มแก้มก้นขวาสีแดง จะตัดสินเรื่องนี้ยังไง โปรดติดตาม ตอนต่อไป เผือกร้อนไปตกอยู่กับวันนอแล้ว วันนอจะเลือกใคร จะเลือกทักษิณ หรือจะเลือกรังสิมันต์โรม ใครจะคุ้มกะลาหัวเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ดีกว่ากัน ก็มีแนวโน้มที่จะไปทางนั้นแหละ ทันทีที่วันนอวินิจฉัยว่าเออ เรื่องนี้ไม่น่าจะอยู่ในอำนาจของกรรมาธิการ ชุดรังสิมันต์โรม ก็จบ ชุดรังสิมันต์โรมก็ทำเรื่องนี้ต่อไม่ได้ ทีนี้ถ้าสื่อไม่ซักไซไล่เลียงว่าแล้วมันอยู่ในอำนาจของกรรมาธิการชุดไหน เพื่อจะได้ตามไปไล่จี้กรรมาธิการชุดนั้นว่าจะทำไหม เรื่องนี้ก็จะจบครับ แต่ที่สำคัญก็คือก่อนที่กรรมาธิการแต่ละชุด จะตรวจสอบเรื่องอะไรนั้น เขาจะต้องแจ้งให้ประธานทราบก่อน สิ่งที่จะต้องเล่นงานนี่คือคำแนะนำสำหรับรังสิมันต์โรมนะ ถ้าหากวันโมฮัมหมัดนอมัทาดันวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อำนาจของกรรมาธิการชุดนี้ ให้รังสิมันต์โรมโต้แย้งว่าอ้าว และอีตอนที่กรรมาธิการทำหนังสือแจ้งให้ประธานทราบ ทำไมประธานไม่ระงับยับยั้งล่ะครับ ตอนนั้นประธานเป็นไบโพล่าหรือเป็นอัลไซเมอร์ ป่วยล่ะครับ เราไม่ได้ทำเองโดยพลการ เพราะระเบียบมันบอกว่าก่อนที่กรรมาธิการแต่ละชุด จะดำเนินการศึกษาหรือตรวจสอบเรื่องใดนั้น จะต้องทำเรื่อง เสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ทราบ นี่ท่านเพิ่งทราบเหรอครับ เราทำงานกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เรียกคนมาสอบ หลายคนแล้ว ทำไมท่านประธานเพิ่งจะบอกว่าไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจเราล่ะครับ เผลอๆเอาผิด ถอดถอนประธานออกจากเก้าอี้ได้เลยนะครับ เรื่องนี้จึงมันมาก ท่านผู้ชม